นิยายเรื่องบุปผาเสน่หาหมอยายอดฝีมือบทที่สิบเอ็ดถือว่าเจ้าสั่งสอนข้า สีหน้าปี้หลัวซีดเผือกเพราะความทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดริมฝีปากไร้เลือดก้มหัวแล้วพูดขึ้นว่าเจ้านาย ต่อหน้าคนอื่นให้เรียกข้าว่าคุณหนูจิ๋วไปเตรียมน้ำร้อนให้ข้าข้าจะอาบน้ำ รับทราบคุณหนูจิ๋วปี้หลัวหันเดินไปอย่างสงบเดินไปยังห้องเก็บฟืน โม่อู่เยว่สังเกตดูปี้หลัวเพื่อยืนยันว่าจูนจิ๋วพูดจริงปี้หลัวแตกต่างจากคนก่อนอย่างสิ้นเชิงเหมือนดั่งหุ่นเชิดอย่างไม่ต้องสงสัย โม่อู่เยว่สงสัยบนโลกนี้มียาหุ่นเชิดแบบนี้ด้วย หรือว่าตอนที่เขาถูกปิดผนึกไว้นักฝึกยาลูกกรพวกนั้นศึกษาคิดค้นออกมาใหม่หรือเปล่า เขาไม่รู้ จูนจิ๋วหันกลับมามองโม่อู่เยว่ยักคิ้วถามขึ้นว่าเจ้าอยากรู้ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อไร้ยินยอมบอกข้าไม่แน่นอนนี่เป็นความลับของข้า จูนจิ๋วล้อเลียนโม่อู่เยว่สักครั้งแล้วเดินผ่านเขาเข้าห้องไป โม่อู่เยว่เดินตามอยู่ข้างหลังดวงนี้สีทองจ้องมองจูนจิ๋วแล้วยิ้มที่มุมปาก หรือไม่งั้นเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไรเล่าความลับของเจ้าให้กับข้าแล้วข้าก็จะเล่าความลับของข้าให้กับเจ้าเป็นไง เมื่อได้ยินดังนั้นจูนจิ๋วหยุดฝีเท้าหันกลับมาจ้องมองโม่อู่เยว่ โม่อู่เยว่ก้าวเท้าปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าจูนจิ๋วทันทีปลายนิ้วของเขาเกี่ยวเส้นผมของจูนจิ๋วแล้วเล่นอยู่ในมือพูดขึ้นด้วยเสียงแหบว่าเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไรข้ายินยอมเต็มใจเล่าให้เจ้าฟังทุกอย่าง ขอบคุณแต่ข้าไม่ต้องการ รับรู้ความลับมากไปไม่ใช่เรื่องดีโดยเฉพาะความลับของโม่อู่เยว่ โดนจูนจิ๋วปฏิเสธโม่อู่เยว่เหมือนคิดไว้แต่แรกเขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ดวงตาสีทองจ้องเขมงจูนจิ๋ววิญญาณของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไร้หอมมากช่างน่าหลงไหลทำให้เขาหิวมากอยากที่จะกินนาง ปลายนิ้วโม่อู่เยว่สัมผัสใบหน้าจูนจิ๋วอดกลั้นความรู้สึกไว้ วิญญาณที่น่าหลงไหลน่ากินขนาดนี้กินเข้าไปคำเดียวก็ไม่มีแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปรอตอนที่วิญญาณเป็นผู้ใหญ่ค่อยมาเด็ดดม จูนจิ๋วขยับออกจากโม่อู่เยว่ทำให้โม่อู่เยว่ได้สติขึ้นมาทันทีจูนจิ๋วพูดอย่างเย็นชาว่าข้าจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเจ้าออกไปได้แล้ว ได้ โม่อู่เยว่เดินจากไปอย่างง่ายดายเมื่อเป็นดังนี้จูนจิ๋วกลับขมวดคิ้วถึงแม้โม่อู่เยว่จะไปอย่างง่ายดายไม่เคยปฏิเสธความต้องการของนางที่มีต่อเขาแต่จูนจิ๋วก็ยังรู้สึกว่าโม่อู่เยว่ก็คือหมากฝรั่งแนบติดนางจนสลัดไม่ออก ช่างเถอะมีคนที่มีกำลังเข้มแข็งอยู่ข้างกายก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ปี้หลัวเตรียมน้ำร้อนแล้วจูนจิ๋วไม่ให้นางช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าจูนจิ้วมองปี้หลัวแล้วสั่งว่าต่อไปหน้าที่ของเจ้าก็คือคอยจับตามองทุกคนในบ้านจูนเหลยเทียนมีความเคลื่อนไหวทุกอย่างให้รีบมาบอกข้า รับทราบเจ้านาย ไปได้ เมื่อปี้หลัวออกไปแล้วจูนจิ่วเดินลงไปในถังน้ำน้ำอุ่นๆทำให้จูนจิ่วสบายตัวจนถอนหายใจยาวๆ จูนจิ่วลูบคลำกำไลมือนางรู้ว่าปี้หลัวถูกจูนไห่เทียนส่งมาค่อยจับตาดูนางงั้นนางก็จะทำแผนซ้อนแผนทำให้ปี้หลัวกลายเป็นหุ่นเชิดของตนเก็บไว้ข้างกายเพื่อป้องกันไม่ให้จูนเหลยเทียนส่งหนูต่างๆมารบกวนนางอีกในขณะเดียวกันก็ยังสามารถให้ปี้หลัวไปสอดส่องความเคลื่อนไหวจวนจูน ตอนนี้นางยังไม่มีเวลาไปจัดการพวกจูนเหลยเทียนเพราะนางยังมีเรื่องที่สำคัญกว่า แววตาจูนจิ๋วเป็นประกายนางต้องการรู้เรื่องการแพทย์ของโลกใบนี้ว่าอยู่ในระดับไหนนักจิตคืออะไร สู้ จูนจิ๋วลุกขึ้นหยิบเสื้อผ้ามาเปลี่ยนแล้วเดินออกไป ในห้องหนังสือจวนจูนจูนไห่เทียนเดินเข้าไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเงยหัวขึ้นมองเห็นจูนจิ๋วนั่งอยู่บนที่นั่งของเขาสีหน้าเปลี่ยนไปทันที จูนจิ๋วเจ้าอยู่ที่นี่ได้ยังไง จูนไห่เทียนตั๋วเงินที่เจ้าซ่อนไว้มีไม่น้อยนี่ จูนจิ๋วเปิดกล่องไม้ในมือข้างในมีตั๋วเงินหนาเป็นชั้นๆมากมาย จูนไห่เทียนเห็นดังนี้สีหน้าแก่ๆเขียวขึ้นมาทันทีคำพูดต่อมาของจูนจิ๋วยิ่งทำให้เขาโกรธจนจะกระอักเลือด จูนจิ๋วพูดว่า พวกนี้ถือว่าเจ้าตอบแทนข้านะข้าจะรับไว้ บทที่สิบสองจูนจิ๋วโจรคนนี้ จูนจิ๋ว จูนจิ๋วเอียงมองจูนไห่เทียนคิดถึงความสามรถของจูนจิ๋วจูนไห่เทียนร่างกายแข็งทื่อ ยังไงเจ้ามีปัญหา ไม่มี จูนไห่เทียนกัดฟันจนฟันจะหักอดทนรอหวั่นเอ๋อไร้กลับมาคอยดูนางจะจองหองยังไงอีกตั๋วเงินพวกนี้จูนจิ๋วจะใช้ได้นานแค่ไหน สุดท้ายก็ยังต้องเป็นของเขา จูนจิ๋วดึงตั๋วเงินออกมาเดินมาหยุดฝีเท้ายืนด้านข้างจูนไห่เทียน มองดูสีหน้าจูนไห่เทียนที่เปลี่ยนไปอีกจูนจิ๋วหัวเราะ จูนไห่เทียนเจ้าลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า ข้าน้อยน้อมส่งคุณหนูจิ๋ว อายุมากแล้วข้าเข้าใจแต่สถานะต่างกันมารยาทไม่ควรลืมคราวหน้าถ้าลืมอีกข้าจักไม่เกรงใจ ริมฝีปากจูนจิ๋วหัวเราะอย่างยโสแล้วหันตัวเดินออกจากห้องสมุดไป เมื่อนางไปแล้วจูนไห่เทียนโกรธจนหายใจติดขัดอ้วกออกมาเป็นเลือดหงายหน้าสลบล้มลง พ่อบ้านเข้ามาช่วยให้ฟื้นอย่างรีบร้อนจูนไห่เทียนทุบพื้นตะโกนโกรธเคือง จูนจิ๋วเจ้าโจรโหดอวดดีเกินไปแล้วนะจูนจิ๋วข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่อากอากอาก นายท่านนายท่าน มีใครอยู่บ้างรีบเข้ามานายท่านสลบไปอีกแล้ว โม่อูเยว่มองดูฉากนี้อย่างลับๆมุมปากหยักยิ้มเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไรนี่ซนจริงๆ จวนจูนกำลังวุ่นวายกันยกใหญ่แต่จูนจิ๋วกลับปลีกตัวออกจากจวนจูนโม่อูเยว่ครุ่นคิดแล้วก็ออกจากจวนจูนไปเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปตามจูนจิ๋วเขาอย่างมีธุระอย่างอื่นต้องไปทำ เขารู้สถานะของเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไรแล้วคนวิ่งหนีได้แต่บ้านหายไปไหนไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วง จุดประสงค์ของจูนจิ๋วคือร้านขายหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเฟิงหลัวไม่มีอะไรเทียบเท่าร้านหนังสือที่จะทำให้นางรู้จักโลกใบนี้ได้อย่างรวดเร็ว ตั๋วเงินหนึ่งใบจูนจิ๋วเหมาห้องพักหรูหราของร้านหนังสือหนึ่งห้องเลือกหนังสือด้วยตัวเองกองโตเป็นภูเขาเจ้าของร้านเห็นดังนี้ก็มีความสุขคุณหนูท่านช่างเด็ดขาดจริงๆหนังสือพวกนี้ไม่รู้ว่าต้องห่อแล้วส่งไปให้เจ้าหรือ เอาไปไว้ในห้องพักหรูทั้งหมดเดี๋ยวข้าจัดการเอง ได้เลยหนังสือพวกนี้เพียงพอให้คุณหนูอ่านได้เป็นปีเลยปีหน้าเมื่ออ่านหมดแล้วยินดีต้อนรับกลับมาอีกร้านหนังสือของข้านี้มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองเฟิงหลัวเจ้าอยากได้หนังสืออะไรก็มีหมดทุกอย่าง จูนจิ๋วยิ้มรับรอเจ้าของร้านออกไปปิดประตูแล้วจูนจิ๋วพับแขนเสื้อขึ้นหนังสือสิบเล่มเปิดกลางวางอยู่บนโต๊ะ จูนจิ๋วหลับตาแล้วพูดว่าเริ่มหนังสือสิบเล่มพลิกเปิดเองโดยไร้ลมเปิดทีละหน้าด้วยความเร็วเท่ากันสายตาจูนจิ๋วขยับไปมาเนื้อหาในหนังสือทุกเล่มล้วนผ่านตา หากให้คนยุ่งเรื่องเมื่อกี้นั่นเห็นเข้าต้องตะลึงตกใจแน่ๆนี่คือการอ่านหนังสือหรือคนปกติอ่านหนังสือแค่เล่มเดียวยังต้องใช้เวลาติดต่อกัน สองถึงสาม วันแต่จูนจิ๋วเพียงชั่วธูปดอกเดียวก็อ่านหมดแล้วกองต่อไปด้วยความเร็วนี้ช่างวิปริตยิ่งนัก อีกอย่างจูนจิ๋วยังทำพร้อมกันสองอย่างอ่านหนังสือไปด้วยชิมกินขนมหวานไปด้วยไม่มีอะไรวิปริตได้กว่านี้แล้ว กองหนังสือสูงหนาดั่งหุบเขาจูนจิ๋วใช้เวลาแค่ช่วงเช้าก็อ่านจบหมดแล้วนางลูบคลำคางครุ่นคิด เสียงเสี่ยวอู่ดังออกมาจากกำไลมือเจ้านายเป็นไงบ้าง การแพทย์ของโลกใบนี้ล้าสมัยจนน่ากลัวถ้าเปลี่ยนเป็นที่นั่นของพวกเราแค่ศิษย์คนหนึ่งยังมีความสามารถมากกว่าหมอที่นี่อีก เสี่ยวอู่ตกใจการแพทย์ของโลกใบนี้ล้าสมัยได้ถึงขนาดนี้เลยหรือ อืมความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์เทียบเท่ากับปีหัวเซี่ยเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วที่นี่ยังมีอาชีพนักกลั่นยาอีกหนึ่งอย่างได้รับการยกย่องยิ่งกว่านักจิตอีก งั้นความสามารถทางการแพทย์ของเจ้านายเมื่อเทียบกับนักกลั่นยาละ เสี่ยวอู่ถามต่ออย่างแปลกใจ มุมปากฉีกยิ้มจูนจิ๋วปิดหนังสือนางเล่นกับกำไลมือแล้วหัวเราะอย่างอวดดีแล้วพูดว่าสบายมากไม่มีความกดดันใดๆเลย ถ้างั้นเจ้านายก็สามารถกลั่นยากอบโกยเงินทองมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก บทที่สิบสามรีบไปเอาเห็ดหลินจือสำหรับจูนจิ๋วแล้วนี่เป็นข่าวดีที่คาดไม่ถึงความทางแพทย์ของนางสามารถใช้ได้กับที่นี่ทั้งหมด ชื่อยาสมุนไพรต่างๆล้วนมีชื่อเรียกเหมือนกันหมดนักกลั่นยาที่มีความสามารถเฉพาะไม่เหมือนใครก็เพียงแค่ตอนที่กลั่นยาใช้ปราณของตนเสริมเข้าไปในยาเพื่อให้ยาที่มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีที่สุดแค่นั้นเองสลับกันกำลังก็คือพลังจิตของโลกใบนี้ ปลายนิ้วจูนจิ๋วเคาะเล่นบนโต๊ะคราวนี้ข้าเข้าใจละเจ้าของเดิมเพียงแค่เลือดลมอุดตันไม่ใช่ไม่สามารถรักษาทำไมถึงกลายเป็นขี้ปากคนอื่นกล่าวหาว่าขี้ขลาดตาขาว ที่แท้ก็เพราะพวกเราไม่มีหนทางรักษาเสี่ยวอู่พูดขึ้นอย่างดูแคลน แค่ปัญหาเลือดลมอุดตันเล็กน้อยยังรักษาไม่ได้ความรู้ทางการแพทย์ในโลกใบนี้จบแล้วตอนนี้เจ้านายท่านมาแล้วสามารถสอนพวกเขาดีๆให้พวกเขาได้เห็นว่าอะไรคือความรู้ทางการแพทย์ที่แท้จริง กำไลมือสว่างไสวน้ำเสียงเสี่ยวอู่พูดชื่นชมจูนจิ่ว เจ้านายของเขายาเม็ดหนึ่งในหัวเซี่ยสามารถทำให้ผู้คนแย่งจนหัวชนกันแต่คนที่มาขอให้รักษาก็ต้องดูว่าจูนจิ่วมีอารมณ์รักษาไหมชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศใช้ไม่ได้ผลกับนางสักอย่างทำอะไรตามใจตัวเองหญิงจองหองไร้ความปราณีนี่ก็คือหมอเทวดาจูนจิ่วหมอที่มีฝีมือที่สุดในหัวเซี่ย จูนจิ่วก็เข้าใจทุกอย่างของที่นี่จากในหนังสือที่นี่มีปราณเสริมร่างมีนักจิตที่สามารถฝึกฝนฝึกฝนถึงขั้นสูงสุดก็จะสามารถย้ายหุบเขาพลิกทะเลเคลื่อนย้ายฟ้าดินยิ่งมีชีวิตอย่างไม่สิ้นสุดนักกลั่นยามีจำนวนน้อมมากยังมีที่แตกต่างอีกเป็นชื่อเรียกที่จูนจิ่วไม่เคยได้ยินมาก่อน การข้ามภพมานี้เหมือนกับการเปิดกล่องวิเศษเปิดโลกที่กว้างใหญ่ให้จูนจิ่วทำให้ในใจนางตื่นเต้นอยากที่จะไปเดินด้วยตัวเองดูความแปลกประหลาดของโลกใบนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่รีบต้องจัดการความวุ่นวายที่เจ้าของเดิมยังหลงเหลือ จูนจิ่วเอาละหนังสือก็อ่านแล้วไปหาซื้อยาที่ร้านขายยาสักหน่อยแล้วก็กลับได้แล้ว ลุกขึ้นปัดมือเอาหนังสือทั้งหมดเก็บไว้ในกำไลข้อมือจูนจิ่วเดินออกจากร้านหนังสือเจ้าของร้านหนังสือยังคงยืน บื้อเฝ้าอยู่หน้าประตูกะจะรอจูนจิ่วออกมาจะได้ทำความสนิทสนมหารู้ไม่ว่าจูนจิ่วออกไปตั้งนานแล้ว มาถึงร้านขายยากลับไม่คิดว่าหน้าร้านขายยามีคนเต็มหน้าร้านจนไม่เหลือแม้ช่องลมยังไงก็เข้าไปไม่ได้ จูนจิ่วขมวดคิ้วถามหญิงข้างทางว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน ข้างในมีคุณชายวัยรุ่นคนหนึ่งไม่สบายน่ากลัวมากตอนนี้เจ้าของร้านขายยาไปตามหมอามาแล้วคุณชายคนนั้นหน้าตาหล่อมากหากตายไปแบบนี้น่าเสียดายแย่ เสี่ยวอูพูดขึ้นว่าเจ้านายมีอะไรสนุกสนุกให้ได้ดูแล้ว ปืมในหนังสือเป็นการบันทึกที่ตายแล้วตอนนี้เป็นโอกาสดีที่ได้เห็นของจริงอยู่ในระดับไหน จูนจิ่วได้ยินมีเสียงคนตะโกนเสียงดังขึ้นว่าท่านหมอเจ้ามาแล้ว เงยหน้าขึ้นมองไปไกลๆมีคนแก่ผมขาวคนหนึ่งโดนคนกลุ่มหนึ่งล้อมรอบสีหน้าเทิดทูนเชิญมาอย่างให้เกียรติฝูงคนหลีกทางให้อัตโนมัติจูนจิ่วก้าวเท้าเดินตามไป เดินเข้าไปในฝูงคนจูนจิ่วมองเห็นวันรุ่นคนหนึ่งล้มอยู่ในอ้อมอกบ่าวใช้สีหน้าซีดขาวเหงื่อแตกไม่หยุดร่างกายกระตุกมือทั้งคู่กำหมัดแน่นดูจากสีหน้าแล้วเขาดูเจ็บปวดทรมานมาก การแต่งกายของพวกเขาดูมีราศีไม่เหมือนเป็นคนเมืองเฟิงหลัว ท่านหมอเจ้ามาแล้วท่านหมอท่านรีบช่วยดูอาการของคุณชายข้าเร็วคุณชายข้ามีโรคไข้หวัดตอนนี้อาการกำเริบและไม่ได้เอายามานี่จะทำยังไงดี บ่าวใช้ร้อนใจจนน้ำเสียงพูดปนเสียงร้องไห้ท่านหมอเจ้าวสีหน้าจริงจังพูดปลอบว่าเจ้าปล่อยเขาก่อนให้เขานอนราบ จับดูชีพจรของคุณชายแล้วท่านหมอเจ้าลูบคลำหนวดแล้วพูดกับเจ้าของร้านขายยาว่าเจ้ารีบไปเอาเห็ดหลินจือ ป้อนเห็ดหลินจือเขาก็จะขาดใจตายทันทีบทที่สิบสี่เจ้าพูดว่าใครเป็นหมอไม่มีน้ำยาไร้สาระใครกำลังพูดอยู่ท่านหมอเจ้าเงยหัวขึ้นอย่างไม่พอใจสายตาเขามองมาฝูงคนหลบหลีกจนปรากฏให้เห็นจูนจิ๋วคนหนึ่งที่ร่างเล็กเอวบางดูเหมือนเมื่อมีลมพัดก็อาจล้มได้ ท่านหมอเจ้าขมวดคิ้วที่แท้ก็สาวน้อยจอมโกหกนี่เอง ท่านหมอเจ้ายังไม่ทันอ้าปากเจ้าของร้านยาก็พูดดุว่าสาวน้อยจอมโกหกเจ้าจะไปรู้เรื่องอะไร ท่านจ้างเป็นหมอที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองเฟิงหลัวแม้แต่ในวังยังมาหาให้ท่านไปรักษาเลยเจ้าเป็นใครกันกล้ามาสงสัยท่านหมอ ใช่ใช่เจ้ามีความรู้ทางแพทย์หรือถึงกล้ามาพูดไร้สาระเดี๋ยวรักษาไม่ทันการทำให้คุณชายคนนี้ตายเจ้าจะรับผิดชอบไหวไหม ผู้คนต่างก็ตำหนิติเตียนจูนจิ๋วต่างด่าว่าอย่างหยาบคายดูแล้วพวกเขาเทิดทูนท่านหมอเจ้าคนนี้มาก ท่านหมอเจ้าจ้องมองพิจารณาจูนจิ๋วอย่างจริงจังแล้วโบกมือไล่เหมือนเป็นขยะเด็กน้อยยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมรีบรีบถอยไป รีบไปสิอย่ามาถ่วงเวลาท่านหมอรักษาคุณชายของข้าหากคุณชายของข้าเป็นอะไรขึ้นมาพวกเราหอยูน บ่าวใช้ชะงักแล้วพูดใหม่ว่าระวังชีวิตเจ้าให้ดี บ่าวใช้พูดขึ้นกลับเป็นการข่มขู่จูนจิ๋วฟังดูน้ำเสียงของเขาเหมือนฆ่าคนตายเป็นเรื่องธรรมดามากคิ้วท่านหมอเจ้ากระตุกดูแล้วสถานะคุณชายนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่หากเขาสามารถรักษาคุณชายคนนี้หายเมื่อเรื่องแพร่ออกไปชื่อเสียงเกียรติศักดิ์ของเขาก็จะเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อสีหน้าท่านหมอเจ้าดีใจก็ไม่สนใจจูนจิ๋วยกมือสั่งเจ้าของร้านขายยาไปเอาเห็ดหลินจือมาตัดเป็นสองแผ่นป้อนคุณชายคนนั้น เสี่ยวอู่เห็นแล้วก็ไม่ได้ถามขึ้นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้เราจะไม่ห้ามหรือเจ้านาย ไม่พวกเรารอดูไปก่อนเมื่อเห็ดหลินจือเข้าปากสีหน้าหนุ่มน้อยก็มีเลือดฝาดเลือดลอมาดีขึ้นมาทันทีร่างกายก็หยุดกระตุกม่านตาหนุ่มน้อยค่อยๆขยับลืมตา บ่าวใช้พูดขึ้นอย่างดีใจคุณชายในที่สุดคุณชายก็ฟื้นแล้ว เอาละไม่เป็นไรแล้วท่านหมอเจ้าลูบคลำหนวดเงยหน้ารับฟังคำชื่นชมจากผู้คนอย่างเย่อหยิ่ง ท่านหมอเจ้าช่างเปรียบเหมือนดั่งเทพเทวดาแท้ๆใช่เมืองเฟิงหลัวของเราฝีมือการแพทย์ของท่านหมอเจ้าเก่งกาจที่สุดแม้แต่บ้านตระกูลจูนก็ยังต้องเชิญท่านหมอไปรักษา ท่านหมอเจ้าก็คือเทพยดาลงมาจุติเจ้าดูสิเมื่อกี้คุณชายคนนั้นเกือบไม่รอดแล้วพอท่านหมอเจ้าให้การรักษาเฮ้อหายขึ้นมาทันทีเลยหากท่านหมอเจ้าเทพยดาแล้วใครเป็น ทุกคนต่างชื่นชมเทิดทูนแล้วเปลี่ยนหันมาเริ่มดูแคลนจูนจิ๋ว เยาะเย้ยด่าท่อจูนจิ๋วอย่างเสียเสียหายหายเสี่ยวอู่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟจูนจิ๋วกลับไม่รู้สึกอะไรนางจ้องมองดูหนุ่มน้อยอย่างเย็นชา ในขณะนี้ร่างกายหนุ่มน้อยก็กระตุกอ้าปากแล้วก็อ้วกออกมาเป็นก้อนเลือด คุณชายท่านหมอเจ้าทำไมคุณชายของข้าถึงอ้วกออกมาเป็นเลือด บ่าวใช้มองไปยังท่านหมอเจ้าอย่างรีบร้อน สีหน้าท่านหมอเจ้าเปลี่ยนไปเขารีบจับดูชีพจรของหนุ่มน้อยเมื่อจับดูชีพจรสีหน้าท่านหมอเจ้ายิ่งสับสนไม่น่าเป็นไปได้อาการหวัดเขากำเริบเห็ดหลินจือมีฤทธิ์ร้อนทานสองแผ่นก็จะสามารถระงับอาการหวัดได้พอดีอ้วกออกมาเป็นเลือดได้ยังไง ไม่เพียงอ้วกออกมาเป็นเลือดร่างกายหนุ่มน้อยยังม้วนจนตัวงอล้มกองอยู่บนพื้นสีหน้าเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแดงเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าเมื่อกี้อีก เห็นดังนี้ทุกคนต่างก็อึ้งมีคนแอบนินทาว่าหรือว่าเด็กคนนั้นผู้ถูกท่านหมอเจ้าใช้ยาผิดจริงๆเป็นไปไม่ได้ท่านหมอเจ้าได้ยินเสียงนินทาเขาจึงพูดขึ้นอย่างดุดันเห็ดหลินจือไม่ผิดเป็นเพราะคุณชายคนนี้ป่วยระยะสุดท้ายขออภัยข้ารักษาไม่ได้เอากลับไปเตรียมงานศพเถอะ หมอไม่มีน้ำยาจูนจิ๋วพูดขึ้นอย่างเย็นชาเมื่อท่านหมอเจ้าได้ยินเข้าก็เหลือกตามองดูจูนจิ๋วแล้วพูดว่าเจ้าว่าใครเป็นหมอไม่มีน้ำยา บทที่สิบห้าหลีกไปเป็นเพราะเจ้าจูนจิ๋วจ้องมองท่านหมอเจ้าอย่างเย็นชาโรคหวัดของเขาเป็นโรคที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่วัยเด็กเห็ดหลินจือมีชนิดรุนแรงเจ้าให้ทานสองแผ่นไม่ใช่ช่วยชีวิตเขาแต่เป็นการเร่งให้เขาตายเร็วขึ้น เจ้าพูดไร้สาระท่านหมอเจ้าจ้องเขมองออย่างโกรธจัด จูนจิ๋วเดินตรงเข้าไปคุกเข่าตรงหน้าหนุ่มน้อยบ่าวใช้เหลือกตามองดูนางเจ้าทำอะไร จูนจิ๋วแลดูเขาหลีกไป บ่าวใช้สบตากับจูนจิ๋วร่างกายแข็งทื่อทันทีสีหน้าแสดงอาการตกใจจูนจิ๋วยื่นมือบ่าวใช้ถอยห่างอย่างหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าห้ามจูนจิ๋วอีก ท่านหมอเจ้ายืนหน้าบึ้งอยู่ด้านข้างเขาจ้องมองดูจูนจิ๋วอย่างไม่กระพริบตาลูบคลำหนวดอย่างไม่สบอารมณ์เขาจะคอยดูเด็กน้อยจอมโกหกนี้จะมีความสามารถแค่ไหนกล้ามาสงสัยเขา ชื่อเจ้าเฮอของเขาไม่เพียงมีชื่อเสียงในเมืองเฟิงหลัวเทียบกับในวังเขาแพ้หมอหลวงแค่นิดเดียวเองเขาบอกว่าหนุ่มน้อยคนนี้ถึงขั้นระยะสุดท้ายนั่นก็คือไม่สามารถรักษาได้แน่นอนแล้ว ไม่ว่ายังไงก็จะต้องไม่ใช่เป็นเพราะความผิดของเห็ดหลินจือ ทุกคนก็แปลกใจยื่นคอยาวๆมองดูมือข้างหนึ่งของจูนจิ๋วหยิกตรงหลังมือหนุ่มน้อยพยุงหนุ่มน้อยขึ้นมาแล้วกดตรงท้องเขา ไอ้วกหนุ่มน้อยอ้าปากอ้วกเอาเห็ดหลินจือที่กินเข้าไปเมื่อกี้ออกมาจนหมด จูนจิ๋วเอายาลูกกรเม็ดหนึ่งออกมาป้อนให้หนุ่มน้อยกินพร้อมสั่งบ่าวใช้ว่าไปเอาน้ำอุ่นมาหนึ่งถ้วย ได้บ่าวใช้รีบไปเอาน้ำร้อนที่ร้านตรงข้ามมาป้อนให้หนุ่มน้อยดื่มลงไปแล้วหนุ่มน้อยก็ค่อยๆหายใจอย่างเป็นจังหวะสีหน้าก็ดีขึ้น ท่านหมอเจ้าเห็นดังนี้แทบไม่อยากเชื่อนี่เป็นไปได้อย่างไร เขารีบเข้าไปจับดูชีพจรหนุ่มน้อยผลปรากฏว่าชีพจรที่เต้นอ่อนระทวยและผิดจังหวะเมื่อกี้ตอนนี้เพียงแค่พริบตาเดียวชีพจรระบบภายในของหนุ่มน้อยไม่เพียงสมดุลแม้โรคหวัดที่รุนแรงก็หายแล้ว เมื่อกี้เขายังเยาะเย้ยจูนจิ่วตอนนี้ผลออกมาเหมือนตบหน้าตัวเองสีหน้าท่านหมอเจ้าเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวซีด ทุกคนเห็นท่านหมอเจ้าจับชีพจรหนุ่มน้อยแล้วไม่พูดอะไรแล้วเห็นหนุ่มน้อยอาการดีขึ้นใครจะยังไม่รู้ผลอีก ท่านหมอเจ้าสั่งยาให้คนกินผิดจริงๆเด็กจอมโกหกคนนี้กลับช่วยชีวิตคนไว้ทันใดนั้นสีหน้าทุกคนต่างทำตัวไม่ถูกใครก็ไม่กล้าพูดอะไรเมื่อกี้พวกเขาลบหลู่จูนจิ๋วอะไรไปบ้างตอนนี้แต่ละคนต่างก็อายไม่กล้าสู้หน้า คุณชายไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าข้าไม่เป็นไรหนุ่มน้อยเงยหน้ามองไปยังจูนจิ๋วขอบคุณที่เจ้าช่วยข้าไว้ข้าชื่อหอยูนเฉียว ถึงหนุ่มน้อยจะป่วยแต่สติยังดีเขารับรู้ทุกอย่างรู้ว่าจูนจิ๋วต่างหากที่มีบุญคุณช่วยชีวิตเขาไว้ จูนจิ๋วมองดูหนุ่มน้อยแล้วพูดขึ้นว่าจูนจิ๋ว จูนจิ๋วทุกคนต่างก็เหลือกตาโตเมืองเฟิงหลัวของพวกเขามีจูนจิ๋วคนหนึ่งชื่อเสียงโด่งดังว่าขี้ขลาดตาขาวคนคนนี้ก็ชื่อจูนจิ๋ว ไม่พวกนางไม่ใช่คนคนเดียวกันแน่นอนคนขี้ขลาดตาขาวคนนั้นจะมีความรู้ทางการแพทย์เก่งกว่าท่านหมอเจ้าได้ยังไง หนุ่มน้อยหอยูนเฉียวมีบ่าวใช้ช่วยพยุงตัวยืนขึ้นเขายกมือคำนับจูนจิ๋วด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก่อนหน้านี้หอยูนเฉียวอ่อนแรงสีหน้าเจ็บปวดตอนนี้มองดูแล้วเพิ่งพบว่าเขาหน้าตาดีไม่น้อยเป็นหนุ่มหล่อคนหนึ่ง จูนจิ๋วออกหน้าช่วยชีวิตคนเพราะทนเห็นหมอไร้น้ำยาทำร้ายคนไม่ไหวจูนจิ๋วพูดอีกว่าพกยาปรุงจิตติดตัวไว้ใช้เมื่อมีอาการกำเริบได้ดีกว่าทุกอย่าง ยาปรุงจิตคืออะไร หอยูนเฉียวสงสัยจูนจิ๋วอึ้งนางลืมไปที่นี่ไม่ใช่หัวเสี้ยการแพทย์ด้วยเกินไปไม่รู้จักยาปรุงจิตเป็นแน่ จูนจิ๋วมองดูหอยูนเฉียวอย่างถูกชะตานางกวักนิ้วมือเจ้าตามข้ามา กระทิหวังว่าทุกคนจะชอบนิยายเรื่องนี้นะคะคือตั้งใจทำมาก